อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับกรณีกำลังเกิดนะครับ ความอีมลุงตุงนางเกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ หลังจากที่นายกนะครับถูก ปลดจากความเป็นนายกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการนำเสนอ นะครับ ก็มี การออกมาสะใจของบรรดาสลิ่มนะครับ ที่นายกแพทองธารนะครับ หลุดจากความเป็นนายก และคณะรัฐมนตรีทั้งคณะด้วยนะครับ ก็เป็นที่ปลาบปลื้มยินดีของบรรดาสลิ่มนะครับ ก็ก็แล้วแต่เขานะครับ ซึ่งไอกระบวนการที่เกิดขึ้นถ้าคุณบอกว่านั่นคือความยุติธรรมก็แล้วแต่คุณนะครับ ในมุมมองของคุณก็ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องธรรมดาด้วยซ้ำไป ซึ่งผมเคยนำเสนอไปแล้วว่า นายกควรลาออกก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดการยุบสภาหรืออะไรก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ แต่ในที่สุดก็ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องที่ดี คือผมเนี่ยไม่ได้เสแสร้งไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะ ผมรู้สึกโล่งใจมากขึ้น ในกรณีนี้นะครับ มันจะพิสูจน์ให้เห็นไงครับ ถ้าเพื่อไทยเป็นต่อไป <coughs> ปัญหาของเพื่อไทยก็คือ ก็ ไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่น เพราะเขาตั้งธงเอาไว้แล้ว สุดท้ายแม้กระทั่งคุณชัยเกษมมาก็ถูกสอยอยู่ดีนะครับ มันไม่มีทางเลือกทางอื่น เพราะฉะนั้นในการยุบสภาหรือการที่พรรคเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้านกลับเป็นผลดีกว่านะ เป็นผลดีตรงไหนครับ หนึ่ง การที่วันนี้เนี่ยทั้งพรรคประชาชน ทั้งพรรคเพื่อไทยนะครับ หรือภูมิใจไทยก็ว่ากันไปนะครับ ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ โดยมี พรรคประชาชนนะครับ พูดง่ายๆถือไพ่เหนือกว่าทุกพรรคณขณะนี้ คือถ้าเราจะเราจะต้องยอมถึงขั้นที่ว่า เอ่อจะต้องไปคุยหรือไปเจรจากับพรรคประชาชน ซึ่งก็ให้ร้ายกันมาก่อนเนี่ย ผมก็มองว่าเป็นเรื่องยาก แล้วมันจะมีความเสี่ยงกับพรรคเพื่อไทยมากกว่า และอีกทั้งหนึ่งครับ ผมอยากให้พรรคประชาชนกับพรรค ภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลนะ คือไอ้ที่ที่ด่าเพื่อไทยมาทั้งหมด ที่กล่าวหาเพื่อไทยมาทั้งหมดให้เขาเจอกับตัวเอง ผมว่าดีนะ แต่ไอ้ปมของผมเนี่ยมันมีหลายอย่างนะครับ ที่อยากจะพูดถึงในกรณี ที่พรรคประชาชนจับมือกับพรรคภูมิใจไทยค่อนข้างที่จะแน่แล้วล่ะวันนี้ ผมไม่ได้ลุ้นหรอกให้เพื่อไทยกับพรรคประชาชนจับมือกัน ผมเฉยๆด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกว่าอยากให้ร่วมด้วยซ้ำไป แต่กรณีเนี่ยสังคมมันตั้งคำถาม และหลายคนก็ตั้งคำถามสื่อก็ตั้งคำถามแล้วว่าตกลงแล้ว เอ็ม โอ ยู ของ พรรคประชาชนที่นำเสนอต่อพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับหนึ่งเรื่องการเลือกตั้ง เรื่องของการยุบสภาภายในสี่เดือน การต้องแก้รัฐธรรมนูญทำประชามติเพื่อแก้รัฐธรรมนูญให้เสร็จภายในสี่เดือน แล้วก็เรื่องเงื่อนไข นะครับเงื่อนไข ในการที่จะแก้และในการที่จะคงอยู่ ทำไมพรรคประชาชนถึงไม่ระบุว่า หนึ่งกรณีเขากระโดงจะทำยังไงจะต้องถ้าถ้าผมตั้งคำถามเนี่ยเหมือนเหมือนไอ้ติ่งข่าวเนี่ยนะครับติ่งข่าวมันก็ตั้งคำถามแล้วว่าทำไมใน เอ็ม โอ ยู นั้นน่ะนะครับใน เอ็ม โอ ยู ของพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนที่จะทำร่วมกันเป็นข้อเสนอของพรรคประชาชนเนี่ยมันไม่มีเรื่องกำหนดขอบเขตเรื่องหัวสวกับเรื่องเขากระโดงเลย เห็นไหมครับอันนี้มันชัดเจนแม้กระทั่งไอ้จตุพรพรหมพันธ์ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะคือ คือใครก็ได้ไม่สน <coughs> ไอ้นั้นมันจะชั่วจะเป็นคนโกงชาติโกงบ้านเมืองขายแผ่นดินหรือหัวนะครับยึดแผ่นดินของชาติก็ไม่เป็นไร อันนี้คือแนวทางของจตุพรพรหมพันธ์ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทย ถึงแม้กระทั่งพรรคเพื่อไทยจะต่อสู้ต่อก็จะออกมาขับไล่พรรคเพื่อไทยในวันพรุ่งนี้ คือพูดง่ายๆถ้าเพื่อไทยออกมา หรือเพื่อไทยเสนอชัยเกษมขึ้นมาเนี่ยก็จะดำเนินการในการนะครับไม่ยอมรับนะครับเพื่อไทยที่จะเอานายชัยเกษมขึ้นมาแทน ก็เท่ากับว่าประเทศนี้เนี่ยม็อบมันครองครับองค์กรอิสระครองประเทศนี้ไปก็ก็สมดังใจพวกคุณนะ ผมเนี่ยภาวนาให้เรื่องนี้มันเกิดนะจริงๆครับมันจะเป็นบทเรียนของพรรคเพื่อไทยด้วย และก็เป็นบทเรียนให้ประชาชนได้เห็นไอ้พวกที่ไม่หือไม่อือเอยพวกสลิ่มเอยมันจะได้เห็นสักที ก็อยากให้พรรคประชาชนเนี่ยกับพรรคภูมิใจไทยเต็มๆเลยนะ อยากให้สองพรรคนี้จัดตั้งรัฐบาลร่วมกันด้วยซ้ำไปไม่ต้องเกียร์ว่างเลยครับไม่ต้องมาทำเป็นเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันไม่เป็นนะฉันจะเป็นฝ่ายค้านเนี่ยแต่ฉันจะโหวตสนับสนุนแก ผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะอยากให้ทำร่วมกันเลยด้วยซ้ำไป คือวันนี้เนี่ยก็ดูชัดเจนว่าเจตนาของ อนุทินคืออะไรครับต้องการมาจัดการกับเขากระโดงครับเพราะหนึ่งพื้นที่ที่กู้เงิน พื้นที่ที่เอาไปกู้เงินสร้างสนามหรือสร้างอสังหาริมทรัพย์ใดๆทั้งสิ้นในบริเวณเขากระโดงก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องนี้ไม่แปลกใจว่าทำไมอนุทิน ถึงกระเฮือนกระหือรือหรือตระกูลชิดชอบเองก็ต้องกระเฮือนกระหือรือที่จะต้องรีบมาเป็นนายกทุกเงื่อนไขเอาหมดเพราะอะไรครับเพราะต้องการเข้าไปแก้ตรงนี้แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าหากถูกธนาคารฟ้องร้องนะครับกรณีโฉนดที่ดินเนี่ยนะครับอันเป็นเท็จและธนาคารสามารถแจ้งความดำเนินคดีเรื่องของการฉ้อโกงได้ไงเรื่องของการหลอกลวงได้ไง ซึ่งมันจะมีเรื่องยาวไปกว่านั้นอีกความผิดทั้งทั้งแพ่งทั้งอาญามันจะเกิดขึ้นตามมา เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ พรรคภูมิใจไทยจะต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีเงื่อนไข กับใครก็ได้ที่สามารถเอื้อประโยชน์ให้ได้เพราะว่าคดีหัวสวกับคดี เขากระโดงอ่ะมันมาถึงใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์ที่ถึงขั้นการเรียกตัวแล้วไง การเรียกตัวนะครับการเรียกตัวเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปรายงานเข้าไปสอบปากคำแล้วนะครับนั่นคือการดำเนินคดีแล้วนะ แต่มันแปลกใจตรงที่ว่า ทั้งทั้งที่เราก็เห็นว่า บ้านเมืองกำลังเกิดวิกฤตเรื่องนี้และกำลังจะเห็นว่า ภูมิใจไทยเองนะครับกำลังจะถูกดำเนินการแต่กลับกลายเป็นว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับมาให้นายก พ้นจากหน้าที่และให้คณะรัฐมนตรีทั้งหมดยุบด้วย เป็นไปตามนายกด้วย ท่านเห็นไหมครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร ถ้าวันนั้นเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยถ้านายกลาออกเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็ไม่เกี่ยวแล้วนะ คณะรัฐมนตรีก็ยังสามารถดำเนินการไปด้วยแต่หลายท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ย ไม่เห็นด้วยกับผมผมก็ไม่ว่านะนี่เป็นสิทธิ์ของใครของมันแต่ท่านเห็นหรือยังในสิ่งถ้าถ้าเดินไปอย่างนั้นเนี่ย คณะรัฐมนตรียังอยู่และจะแก้ไขปัญหามากได้มากกว่านี้เยอะหลายเท่าด้วย นั่นน่ะคือคือสิ่งที่ผมเสนอคือแบบนั้นคือมันมองเห็นว่าทางแก้เป็นยังไง และจะต้องแก้ยังไงด้วย ทางแก้คือถ้านายกออกหน้าตอนนั้นนะครับ คณะรัฐมนตรีก็จะไม่เสียไปด้วยถูกไหมครับก็ยังคงรัฐมนตรีอยู่ก็แค่เอาคุณชัยเกษมเข้ามามันจะง่ายกว่าเดิมก็แค่เสนอคุณชัยเกษมขึ้นมา ทีนี้ไอ้ทางนั้นจะทำอะไรได้ไหมไม่ได้ครับเพราะหนึ่งรัฐบาลมีอำนาจเต็มอยู่ไง ถึงจะไม่มีนายกก็โหวตนายกใหม่รัฐบาลก็ยังรักษา การนายกรัฐมนตรีได้อันนี้คือข้อดีไงครับทีนี้พอมันเกิดความผิดพลาดเราก็ไม่ว่ากันหรอกครับเหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเนาะแต่ว่าผมอธิบายให้ฟังว่าถึงผลดีผลเสีย เวลาผมคิดผมจะคิด แบบรอบคอบและก็คิดถึงผลของมันก่อนก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ทางแก้มันจะต้องเป็นยังไงเราจะต้องแก้ยังไงเนี่ยมันมันสำคัญนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะมองมิติไม่ออกว่าเฮ้ยเราเอาหัวชนฝาเลยให้เป็นยังไงก็เป็นกันพอเป็นยังไงเป็นกันเนี่ยผลเสียมันเกิดครับเห็นไหมครับเอ่อสสพรรคเพื่อไทยย้ายไป ตอนนี้คือเป็นงูเห่าแล้วสิบคนแน่ๆ และจะมีมากกว่านั้นครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนด้วยซ้ำไปของพรรคเพื่อไทยที่ย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทยเนื่องจากเขาเสนอผลประโยชน์ต่างตอบแทนที่ เอ่อที่พวกเขาไม่เคยได้แล้วกันอ่ะ ยังไงเขาก็ไปครับยี่สิบคนแน่ๆณตอนนี้นะครับเมื่อวานนี้สิบคนวันนี้เนี่ยนะครับมีการพูดคุยมีการเจรจากันแล้วนะครับเพิ่มอีกยี่สิบเพิ่มอีกสิบคนเป็นยี่สิบคน อันนี้เฉพาะของพรรคภูมิใจเอ่อพรรคเพื่อไทยนะ แล้วก็ยังไม่รวมกับพรรคอื่นอีกรัฐบาลเนี่ยณตอนนี้เอ่อเพื่อไทยเนี่ยก็พยายามที่จะ จัดตั้งร่วมกันอีก จะเสนอว่าถ้างั้นเนี่ยเอาพรรคใหญ่สองพรรคเลยคือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยมารวมกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วเดินต่อพี่อ้วนภูมิธรรมก็นำเสนอถึงการที่จะ ยังไงก็ได้เงื่อนไขของภูมิใจไทยจะทำทั้งหมดนะครับไอ้เงื่อนไขของพรรคประชาชนจะทำทั้งหมด ก็ตามนั้นครับคือผมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ตัวผมเองเนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับตรงนี้อยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นเรื่องการตัดสินใจของพรรคก็ทำไปนะครับผมก็ถือว่าผมให้เกียรติพรรคแต่แนวทางที่ผมนำเสนอเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดคือเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน แล้วปล่อยให้พวกเขามาลุมมาตุ้มกันเองและที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อประชาชนเห็นความล้มเหลวเห็นเห็นกระบวนการของภูมิใจไทยที่ทำเพื่อเฮือหัวผลประโยชน์ของตัวเองในการต้องเป็นรัฐบาลให้ได้เนี่ยมันจะสะท้อนและมันจะเป็นมุมลบให้ให้กับฝั่งนั้นทั้งหมดคือพูดง่ายๆว่ายิงปืนนัดเดียวตายทั้งหมดเลย หนึ่ง ก็จะเห็นว่าพรรคพรรคประชาชนเนี่ย นะครับแอบรู้เห็นเป็นใจแอบเกียร์ว่างกรณีเขากระโดงกรณีของหัวสวมันจะเห็นชัดแล้วถ้าเกิดไม่ดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยประชาชนสังคมก็จะขย่มอย่างเต็มที่ได้ พรรคเพื่อไทยก็สามารถยื่นถอดถอนนายอนุทินชาญวีรกุลได้ ก็ให้มันเป็นสุญญากาศได้ไงครับพอหมดนายอนุทินแล้วเนี่ยถามว่าถ้าในกรณีนี้เนี่ยขาดจริยธรรมเนี่ยจริงๆต้องสำนึกในการลาออกด้วยซ้ำไปแต่ก็ไม่ลาออก ถูกไหมครับเพราะเป็นคดีความที่พูดง่ายๆ ดี เอส ไอ ถึงขั้นยื่นมาแบบนี้และนายอนุทินเป็นเป้ามากกว่าซึ่งง่ายกว่าการเดินอย่างอื่นเลยครับสอยได้ง่ายๆสอยแบบแป๊บเดียวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้แรงกดดันทางสังคมมันมีอยู่แล้วครับในกรณีเขากระโดงซึ่งมันเป็นชนักติดหลังของภูมิใจไทยที่ไม่สามารถหนีออกได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ยื่นถอดถอนเนี่ยนะครับและก็ยื่นถอดถอนพรรคประชาชนได้ด้วยซ้ำไปเพราะเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากไปสนับสนุนคนโกงชาติโกงแผ่นดิน ยกมือสนับสนุนนายกที่ขาดจริยธรรมว่างั้นเถอะ อันเนี้ยมันจะเดินง่ายกว่า พอมันเดินแบบนี้เสร็จไอ้คนที่เป็นพรรคร่วมต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะปั่นป่วนกันเมื่อปั่นป่วนกันมันทำงานไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะหนี้สิบล้านล้านจะเอาเงินจากไหนจะเอางบประมาณจากไหนมาบริหารประเทศก็ต้องกู้เขามา และอย่างอนุทินเนี่ยความสามารถความสามารถในเรื่องของการหาเงินหรือการคิดโครงการใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆให้กับ ประเทศไทยมันไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับอย่างชัดเจนเลยว่าสิ่งที่ภูมิใจไทยทำถนัดที่สุดคือ หานโยบายที่เป็นประโยชน์ที่จะสามารถเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้แต่มันจะแตกต่างจากเพื่อไทยที่ทำเพื่อสาธารณะเกือบทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟฟ้าฟรีเอ้ยรถไฟฟ้ายี่สิบบาทเนี่ยอันนี้เป็นสวัสดิการที่พรรคเพื่อไทยมีความแข็งแกร่งและประชาชนเขาเห็นถึงเจตนาของพรรคเพื่อไทยจริงๆ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันได้คะแนนนิยมจากจากส่วนจากกรุงเทพอยู่แล้วครับอย่างน้อยผมคิดว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้คืนมาแน่นอน และก็รวมภาคอีสาน เมื่อพรรคเมื่อพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับถึงพรรคประชาชนจะเป็นฝ่ายค้านก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อดำเนินการไปมันจะมองให้เห็นมันจะทำให้เห็นว่านะครับรัฐบาลใหม่ซึ่งนำโดยอนุทินไม่สามารถเดินได้เลยไม่สามารถทำอะไรได้เลยคือง่อยเปี้ยเสียขา และอีกทั้งรัฐบาลเพื่อไทยนะครับก่อนก่อนหน้านั้นก็สามารถวางรากฐานอะไรต่างๆได้การที่ตัวเองพักไปไปอยู่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันเท่ากับไปพักตัวเอง และก็ปล่อยให้คนพวกนี้มันแสดงความโฉดชั่วของมันออกมาโดยเฉพาะอนุทินจะรอดได้ยังไงคุณมีไม้ตายแน่ๆครับไม้ตายของคุณคือครับคุณสามารถยื่นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดได้ ยื่นไปยังปปชได้และยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้ถึงนะครับ พฤติกรรมของนายอนุทินชาญวีรกูลที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะมีคดีการทุจริตการโกง และการหัวชัดเจนครับและอีกทั้งเนี่ยมันยังซ้ำไปอีกเรื่องของรัฐสภาอีกเรื่องของ เรื่องของสนามบินเอ่อเรื่องของลานบินอีกนะครับที่ทำทับ ทำบนที่ที่ปากช่องที่พระโขนงนะครับก็เนี่ยไอ้ที่ขนงพระเนี่ยมันจะทำให้รัฐบาลนั้นเดินต่อไม่ได้เลย มันจะทำให้ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเดินเกมง่ายกว่า เดินเกมง่ายกว่าในการจัดการกับภูมิใจไทยแบบราบคาบเลยนะคือมันจะเป็นฝ่ายตรวจสอบแล้วทีเนี้ย จากที่ถูกตรวจสอบเพื่อไทยจะเป็นฝ่ายตรวจสอบซึ่งศักยภาพตรงนี้นะครับผมคิดว่ามีศักยภาพเพียงพอ เพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะมันมีผลดีมากกว่าที่จะไปเป็นรัฐบาลเพราะรัฐบาลขณะนี้แก้ปัญหาก็แก้ยาก มีหนำซ้ำยังมีปัญหากับกองทัพซึ่งกระด้างกระเดื่องไม่ฟังคำสั่งอีกต่างหาก นี่ไงครับผลมันจะเกิดผลเสียอีกทั้งถ้ามันเกิดเรื่องนี้แล้วมีการเปิดด่านหรือมีการระงับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปิดด่านเพื่อที่จะให้คนเข้าไปเข้ามาเกี่ยวกับประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันยิ่งจะหนักหน้ากว่าเดิม เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันจะทำให้เห็นการฮั้วอย่างชัดเจนไง ถ้าหยุดการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือมีการต่อน้ำต่อไฟตามปกติเท่ากับอวยประโยชน์ให้กับประเทศกัมพูชาอนุทินก็เสียเช่นเดิม ใครที่ร่วมอยู่ด้วยก็เสียเช่นเดิมครับเพราะฉะนั้นไอ้ความไม่คุ้มตรงเนี้ยพรรคประชาธิปัตย์ คุณพีรพันธ์หรือ หรือพรรคชาติไทยที่เขาไม่มาจับมือร่วมเพราะเขามองเห็นผลตรงนี้แน่นอน ตอนนี้ไอ้คนที่ไปร่วมกับพรรค ภูมิใจไทยที่ไปจับมือกันเมื่อวานเนี่ยมันคือเสือหิวทั้งสิ้นคือกูไม่สนหน้าอินหน้าพรหมกูไม่สนระยะยาวเพราะล้วนแล้วแต่เป็นพรรคเล็กพรรคน้อยทั้งนั้นเหมือนไอ้ป้อมเหมือนพรรคไอ้ป้อมพรรคอะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งกล้าทำก็แล้วแต่ คุณลองคิดถึงนะเหมือนเสี่ยเฮงอะอะพูดง่ายๆคือเขากระเฮือนกระหือรือที่จะหารายได้ที่จะกอบโกยผลประโยชน์เพราะฉะนั้นเขาต้องรีบวิ่งไปจับ หลักการอุดมการณ์ไม่มีอย่างน้อยที่สุดคุณพีรพันธ์เนี่ยเขาก็มีจุดยืนของเขา สถานะต่างกัน เพราะในพรรครวมไทยสร้างชาติเองเนี่ยเขาก็มองว่าเสี่ยเฮงเนี่ยเป็นบ้านใหญ่ แต่คุณพีรพันธ์เนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำงานจริงจังและเห็นผลงานด้วยนะ รวมทั้งเอกนักด้วยวันนี้มันจะกลายสภาพเป็นยังไงรู้ไหมครับมันจะกลายสภาพไปว่าไอ้คนที่ไปรวมกันกับอนุทินเนี่ยแม่งเป็นคนที่โกงที่สุดและคนที่เสียตามไปด้วยก็คือพรรค ประชาชนตามไปด้วยครับคือไปสนับสนุนโจรให้กระทำ ฐานเสียงของประชาชนเละเทะแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฐานเสียงตรงนี้เละเทะสิ่งที่จะได้คือพรรคเพื่อไทยได้เต็มๆเพราะมันไม่มีทางเลือกทางอื่นครับเพื่อไอ้พรรคภูมิใจไทยก็เน่าพรรคร่วมรัฐบาลที่ไปร่วมกับอนุทินก็เน่าตามรวมทั้งพรรคประชาชนก็เน่าตามผมคิดว่าติ่งส้มเองเนี่ยก็รับไม่ได้หรอกเรื่องนี้ และอีกอย่างหนึ่งท่านลองคิดดูถ้าตีเรื่องนี้ไปจนไปจนสุดเนี่ยอนุทินจะต้องทำยังไง อนุทินเมื่อโดนคดีแล้วต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่แน่นอนถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่คราวต่อไปเป็นใครครับ ก็มีทางเลือกคือใครครับทางเลือกก็คือมีประวิตรวงษ์สุวรรณ มีคุณพีรพันธ์นะครับแล้วก็มีแล้วก็มีคุณชัยเกษมที่ยังเหลืออยู่เพราะฉะนั้นรอบสองเนี่ยมันเดินได้ผมคิดว่าเกมอย่างเงี้ยมันได้เปรียบมากกว่าเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเข้าไปสู่ให้พวกนี้ทำงานสักสี่เดือนหรือหกเดือนคนก็จะมีภาพจำกับรัฐบาลที่ล้มเหลว กับรัฐบาลที่ล้มเหลวโดยอนุทินชาญวีรกุลแน่นอน และที่เหลือมันจะไปยังไงครับ มันก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วเมื่อไปต่อไม่ได้เนี่ยคะแนนมันจะไปเทที่พรรคเพื่อไทยผมมองว่าสมการตรงนี้มันน่าจะ work กว่า แต่หากเราเป็นรัฐบาลต่อไปสิ่งที่จะเสียกับเราคือมันมันคือความลักลั่นแล้วยังไปติดชนักเรื่องของกองทัพอีก และยังไปทำให้สถานะของพรรคเพื่อไทยที่ไม่สามารถเดินต่อไปได้อย่างเต็มที่ด้วยซ้ำไปเพราะปัญหาเรื่องของการแย่งคะแนนเสียงกันอันนี้แหละครับจะทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยสูญเสียทางศักยภาพของตัวเองอย่างชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปล่อยให้คนพวกนี้ทำแล้วเราใช้วิธีสอยเอา คือดาบนั้นคืนสนองอ่ะใช้วิธีแบบนั้นสอยเอาข้างล่างเลยครับง่ายๆเลยนะ ถ้าเราถ้าเราใช้วิธียื่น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  ศาลรัฐธรรมนูญก็จะเสียตามไปด้วยถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับพูดง่ายๆว่าอุ้มพรรคภูมิใจไทยไม่ยุบไม่อะไรขนาดที่ว่าคดีขนาดนี้สังคมก็จะประณามครับและมันจะมีความชอบธรรมในการลดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญทันทีในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งหน้า ท่านลองคิดดูครั้งเดียวมันจะยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยครับตายเกลี้ยงเลยนะ พรรคประชาชนก็จะตายเพราะพรรคประชาชนไม่ได้เสนอจุด เรื่องของเรื่องของหัวสวกับเรื่องเขากระโดงไม่ได้มีความชัดเจนว่าจะบังคับหรือ เอ็ม โอ ยู บังคับให้ภูมิใจไทยต้องจบเรื่องนี้นะต้องจบเรื่องสวหัวสวต้องจบเรื่องเขากระโดงนะเห็นไหมมันจะไม่มีตรงนี้เกิดขึ้นประชาชนเขามองออกครับว่าเฮ้ยมึงจงใจหัวกัน เรื่องที่มันเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มันเห็นชัดๆเนี่ยที่จะบีบพรรคภูมิใจไทยกลับไม่กลับเลี่ยงที่จะไปใช้เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญกลับเลี่ยงที่จะไปใช้เรื่องอื่นนะครับยุบสภาภายในสี่เดือนซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันไม่มีเด็กปัญญาอ่อนคนไหนไปเชื่อหรอกครับว่า ภูมิใจไทยเข้าไปแป๊บเดียวเพื่อที่จะยุบสภากับเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้ครับเพราะเรื่องเขากระโดงมันต้องใช้เวลา จะดำเนินการยังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อมั่นว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่อนุทินกลัวที่สุดคือเรื่องพื้นที่เรื่องหุ้นส่วนในเขากระโดงนะครับที่ธนาคารเนี่ยนะครับกำลังทวงถามเรื่องเงิน ที่เอาที่ดินไปกู้และกำลังจะถูกเพิกถอนซึ่งมันเป็นมูลค่าหลายพันล้าน สิ่งตรงนี้แหละครับเมื่อนั้นเมื่อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าอนุทินไม่ว่าตระกูลชิดชอบเนี่ยครับก็จะโดนข้อหาฉ้อโกงนะ เพราะเนื่องจากเอาที่ดินที่ไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์ชัดเจนเนี่ยไปกู้และต้องชดใช้หนี้กลับคืนนะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนี้ยเขาต้องรีบปั่นรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดอีกทั้งอธิบดี ดี เอส ไอ เองเนี่ยนะครับก็น่าจะไม่ได้อยู่ เพราะว่ายังไงเข้าไปมันสอยแน่นอนครับเพื่อให้หยุดยั้งเรื่องของการหัวสว สองเรื่องนี้อนุทินถึงรับปากไงว่าภายในสี่เดือน ถึงจะยุบสภาจริงๆมันไม่สี่เดือนหรอกครับหกเดือนถึงแปดเดือนด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นโดยหลักการของมันเนี่ย ถ้าเพื่อไทยไปพักสักสี่เดือนนะครับไปพักสบายๆไปเป็นฝ่ายค้านให้พวกนี้มันมาลุมมาตุ้มและเราใช้วิธีร้องร้องร้องอย่างเดียวเนี่ยพังทั้งหมดเลยพวกมัน แล้วใครจะไปเลือกครับเขาก็ต้องมาเลือกเพื่อไทยอีกอย่างหนึ่งตอนนี้การโจมตีพรรคเพื่อไทยมันเต็มไปหมดไงมันเยอะไงครับจากฝ่ายตรงข้าม เพราะฉะนั้นถ้าพรรคเพื่อไทยไปหยุดอยู่ตรงนั้นเนี่ยโฟกัสมันก็จะมาอยู่ที่อนุทินโฟกัสมันก็จะไปอยู่ที่พรรคพรรคส้มหรือพรรคประชาชนว่าจะดำเนินการยังไง เนี่ยผมมองว่าถ้าเดินแผนนี้มันง่ายกว่าครับมันไปได้เร็วกว่า และมันจะสร้างความชอบธรรมให้พรรคเพื่อไทยและสร้างการเปรียบเทียบให้เห็นแบบชัดเจนเลยครับว่าใครกันแน่ที่หวังดีต่อประเทศอีกทั้งเรื่องพื้นที่หนองจานพื้นที่ทับซ้อน ฮุนเซนยังไงก็ต้องขอพื้นที่คืนเรื่องโดยเฉพาะเรื่องหนองจานเนี่ยจะแก้ไขยังไงจะทำยังไง แล้วเรื่องพื้นที่ทับซ้อนที่ไทยได้คืนมาเนี่ยจะจัดการยังไงอันนี้เป็นปมอย่างมากยังไงฮุนเซนไม่มีทางยอมให้คืนอยู่แล้วครับถ้าฮุนเซนให้คืนฮุนเซนก็เสียเครดิตในประเทศตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันล็อกไว้หมดละมันล็อกให้เดินแบบนี้เลยพูดง่ายๆว่ายังไงความเสียหายก็เกิดขึ้นกับประเทศแน่นอนยังไงสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้เปรียบล้านเปอร์เซ็นต์ผมมองนะครับ